เล็กพี่น้องซกเล็กซกเล็กตอนบักใหญ่ๆตอนโคโลเคเลเลยพี่น้องพี่น้องเลยเออได้เนื้อมางามๆพี่น้องเฮ็ดอีหยังกินดีเนาะบาดเนี่ยมื้อนี้สิกินซอยจุพี่น้องเลยเนื้อสดๆพี่น้องเลยเดี๋ยวสิปรุงเครื่องเด้อเอาดีเอาละพริกป่นมักเผ็ดหลายก็ใส่หลายเด้อใส่เพียกันหน่อยก่อนอันนี้เพียต้มเรียบร้อยแล้วพี่น้องต้มแต่วานนี่อ่าใส่ลงไปเลยนี่เพียแท้ๆเด้อเด้ออืมเอา <laughs> เอาเลือดราดเลยนี่เอ้ยบาดเหนียวเลือดราดไปเลยโอ้ยเลือดปุจุผมว่า <laughs> เดี๋ยวปรุงเครื่องอีกหน่อยก่อนชูรสใส่ลงไปอีกหน่อยเว้ยข้าวคั่วหอมๆใส่ลงไปอืมใส่น้ำปลาหอมๆ
มันว่าต้องรอสองชั่วโมงอันนี้จะถามเขา มันก็อีกหลาย
บักคักเว้ย อืม
บอกเขาอยากให้เขา ให้เจ้า
เอาละบาดเนี่ย มาบาดเนี่ยพี่น้องกินซอยจุราดราดเลือดพี่น้องเอาเลือดมาราด อุจุเลยเลือดบาดเนี่ยเออ น้ำจิ้มพี่น้องเอ้ยปรุงใหม่ๆเลยบาดเนี่ย น้ำเพียน้ำดีเอาแซ่บๆมาเด้อบัดเนี่ยกินข้าวพี่น้อง นี่ เอาวันนี้ข้าวข้าวเหนียวหนึ่งใหม่ๆ เออ อ้าวอีหยังอีกเนาะบาดเนี่ยกินข้าวยำใดอ่ะ โอ้ โอ้ โอ้ยจะเป็นอย่างไรเด้อ เกิดเหตุกันนาย อืม เอาคำแรกแหกหมานพี่น้อง ขมโพด ขมได้กับหวานคอจ่วยจ่วย คันแทนาพี่น้อง
ทอดยังว่าเหงื่อออกหนาอยู่ไว้พัก เจ้าว่า การที่มันถึงว่า คือร้อนก็คือกัน ร้อนธรรมดาเนี่ยมันร้อนภายใน
ปลาทอด
เป็นเรื่องเสียคนเรา
ข้าวกับฮ้อน โอ้ยคันแทนาตอนงามๆพี่น้องเลย อืม เอามาในคำนี้แซบๆเพื่อพี่เพื่อน้องเด้อ สุดยอด เนื้อสดสดเฮ็ดกินจะแซ่บพี่น้องเด้อ แซ่บครับ